สิ่งมัดใจนะคะที่ทำให้สามีเกิดความเคารพเรา แล้วก็เกิดการที่ไม่เบื่อเรา สิ่งเหล่านี้นะคะ คุณสามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าภรรยาหลายคนมองข้ามสิ่งที่หลายๆคนนะคะ คิดว่าการแต่งงานนั่นก็คือการที่วันนี้เขาแต่งกับเราแล้ว เขาไม่มีสิทธิ์จะนอกใจ เขาจำเป็นที่จะต้องซื่อสัตย์กับเราไม่ว่าต่อหน้าและลับหลัง แต่คุณรู้ไหมคะ สิ่งหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณทำให้เขาหมดความเกรงใจ คุณละเลยใส่ใจจากเขาเป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ ที่จะต้องการพื้นที่ยอมรับ พื้นที่ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาคืออันดับหนึ่ง พื้นที่ที่ทำให้เขาเกิดความสบายใจ และถ้า3สิ่งนี้เขาไม่ได้แน่นอนค่ะ วันนี้เขาจำเป็นที่จะต้องไปหาคนที่มอบสิ่งนี้ให้กับเขา หลายคนอาจจะคิดว่าเขามันเลวทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยทำไมต้องเยอะด้วยท่านมันเหนื่อยขนาดนั้นก็แยกทางกันไปค่ะ คิดแบบนั้นง่ายค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะ ถ้าคุณสามารถทำสิ่งนี้ให้กับคู่ชีวิต หรือคนข้างกายของคุณได้ ตัวคุณเองจะเป็นคนที่ได้ก่อนคนแรก และตัวคุณเองจะเป็นคนที่พัฒนาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ดีไปกว่านั้นคือคุณสามารถนำสิ่งนี้ไปเป็นตัวอย่างไปสอนให้กับลูกของคุณ ให้เขามีความสุขในอนาคตกับชีวิตคู่ได้ เพราะการที่เราแก้ไขตัวเองอย่างตรงจุด มันจะทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตคู่ไปตลอดค่ะ การที่จะทำให้สามีเกิดความเกรงอกเกรงใจเรานะคะ ไม่ใช่เกิดจากการใช้คำสั่งค่ะ แต่มันเกิดจากการที่เราใช้จิตวิทยาที่ทำให้เขาอยากเป็นฝ่ายที่จะวิ่ง และปฏิบัติกับคุณด้วยความเกรงใจ สิ่งนั้นมันเกิดจากการที่คุณสร้างคุณค่าขึ้นมาค่ะ และเป็นคุณค่าที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีบทบาท แล้วก็ทำให้เขาเกิดความภูมิใจในตัวเองค่ะ เช่น ภรรยาที่สามารถให้ประโยชน์กับสามีในหน้าที่การงาน ภรรยาที่สามารถหารายได้ช่วย support สามี สิ่งนี้ค่ะจะทำให้สามีมีความเกรงใจสูงเป็นอย่างมาก โดยที่เราไม่ต้องออกปากพูด โดยที่เราไม่ต้องขอร้อง แต่เขาจะเป็นฝ่ายที่อยากจะเกรงอกเกรงใจ แล้วก็ให้เรามากกว่าที่เราขออีกค่ะ และภรรยาที่รู้ข้อนี้ดีจะทำให้ตัวเองมีความสุข แล้วก็ไม่ต้องระแวงค่ะ ไม่ต้องไปสนใจโฟกัสว่าเขาจะนอกใจเราหรือเปล่า และการทำแบบนี้จะทำให้เรามีเสน่ห์โดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เพราะเสน่ห์มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราเป็นตัวของตัวเองและมีความสุขจากการที่อยู่นิ่งเป็น ไม่ซักไซ้ไม่ตามสื่อเพื่อลดหรือดึงคุณค่าเสน่ห์ของเราลงไป ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้นะคะ และนี่เป็นหนึ่งเทคนิคง่ายๆ ในหลายสิบข้อที่ครูอ้อสอนลูกศิษย์ในคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า ดึงใจให้สามีกลับมารัก และคลาสนี้นะคะครูอ้อสามารถทำให้หลายๆ คู่ดึงสามีกลับมารักมากกว่าเดิม กลับมาหลงมากกว่าเดิม แล้วก็กลับมาติดมากยิ่งกว่าเดิม ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ